ค่ะอีกหนึ่งชุดการแสดงนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบ้านแม่ตะมานะเจ้า น้องๆเข้ามาทำงานนะคะ อยู่ที่พื้นที่กึดจางนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆหย่อมเล็ก ๆนะคะ ต้องขอบคุณนะคะสถานประกอบการนะคะ รวมถึงทางแม่ผายก็ได้สนับสนุนชุดการแสดงค่าใช้จ่ายมานะคะ สนับสนุนมา สองพัน บาท ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ในซุ้มของสมาคมสหพันธ์การท่องเที่ยวแม่แตงนะคะ ทางผู้ประกอบการปางช้าง แล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆของบ้านแม่ตะมาอยู่ในซุ้มนะคะ น้องๆนะคะ นอกจากแสดงเก่งนะคะ ยังทำผ้าทอนะคะ เสื้อผ้ากระโปรงนะคะ ผ้าผ้าถุงนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะคะ ให้ท่านเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่หมู่บ้านนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะก็เดินทางมาเยี่ยมชมได้นะคะ การท่องเที่ยวกื้ดช้างมากมายหลากหลายนะเจ้า บนพื้นที่ที่มีความงดงามรวมถึงมีความหลากหลายทางวิถีชีวิตเอกลักษณ์นะเจ้า น้องๆมีความสวยงามนะคะทางการแต่งกายนะคะ ใครสนใจกลับไปติดตามได้ที่บ้านแม่ตะมานนะเจ้า ไป ช้อปปิ้งซื้อผลิตภัณฑ์ของน้องๆได้ในหมู่บ้านนะคะที่หมู่บ้านของน้องๆก็จะทำกิจกรรมเหมือนวิถีชีวิตประจำวันนะคะก็จะมี การปลูกข้าวทำนาเหมือนกันนะคะแล้วก็มีการผู้หญิงก็จะมีการทอผ้านะเจ้า ด้านหลังนะคะโรงเรียนบ้านเมืองกื้อของเรานะคะก็จะได้ปล่อยโคมนะคะโคมบอลลูนนะเจ้าหลากสีด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านข้างของเวทีอีกข้างหนึ่งก็มีบ้านลมนะคะขึ้นมาแล้วนะคะน้องๆหนูๆท่านใดนะคะนานๆทีเราจะได้มีบ้านลมเข้ามาในพื้นที่ตำบลกื้ดช้างนะคะเชิญร่วมกันสนุกสนานกันได้นะเจ้า นักท่องเที่ยวสามารถซื้ออาหารน้องช้างนะคะยัง อุดหนุนสนับสนุนอาหารน้องช้างได้อยู่นะเจ้า ต้องขอบคุณทาง นายกเจตนะคะมาเพิ่มรางวัลให้เราด้วยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
Rong xìa tiền nó yêu lo yêu hay nắng mong muôn đầu tư rong cứ thia đan gia lô tàu đô trâu trong cho ban đầu Ná tàu rong gầu rong đau lừ hay nắng oa chi tàu rong gầu li bê hai mong.
Ôi nó mong yêu mong thọ khoa bê mong nó ba chia bỏ qua chia nhớ qua chia tàu yi tia trâu tia nó lờ yêu tua mong du sau bô lo mù nơ mong thọ bê xì lu nhỏ đó công mình mù nơi mong ơ.
Ôi nó mong yêu mong giòn trong xí lu xí ba chỉ cho
สำหรับขันโตกนะคะขันโตกสามารถนำเข้ามาส่งประกวดได้แล้วนะคะ
xí chi xí cha ใจป้าใจเบอเลอมอ
ขันโตกอาหารนะคะมีรางวัลสนับสนุนทุกขันโตกนะเจ้า
กงเชีย ปียออีจอก็เบ จัวมัวลอลอตัวลูเบมงก็คอคอชอปูปลอน้ำมองมองเอ่ย
Rong xia tiền nó yêu lo yêu hai mình mong muôn đau du rong cứ chia trên nhà lù tao cho trâu trong cho ban tao na tao rong gạo rong trâu lừa hai linh hoa chi tao rong gạo li bê hay mong.
เลโอแพลลอซาคา โมลือซาปากวาซาโอปาลือดอกวาเกซาโดทเยททเยตุมือเมชา โมบานาปาบาพอมุนดอปามาเลเนงอดิโซโปกบาลือบาคือ ก็มือนีมาตาลามุนดอปาโคเพลอซาเตเมซามุนดอปาเตมาเวบา โมโม ปาปา เนตาบูเนตาโปโดเนโกโดเนเจเซตปา โมโม ปาปา จิลืนาตเลเตเจแทตมีกะแกเลโปเลอาเร โมลือโพปากว่าโพโอเวดาดอนีดอเอ ซาวีเวซาเชเวเนมูเว ลือเกโมกว่าเกปาเวดอไตโจเอเลโพโพมาก็เจดินเนตเว
ปิดไอละไม่หมวย
ชาแควมูเตลอลาโอจิตลอโมเตกาโพโพเนเซยาเนดา
อันนี้ซ้อมหนึ่งคืน
ตือโมปาอาสาปลามาเวดาตแกเลบาโพเตปากบาลือกว่าเกโมปา
สาวน้อยสาวน้อยหน่อย
โมโม
ได้ฮักดีนะ
ปาปา เนตาบูเนตาโปโดเนโกโดเนเจเซตปา โมโม ปาปา จิลืนาตเลเตเจแทตมีกะแกเลโปเลอาเร โมโม ปาปา เนตาบูเนตาโปโดเนโกโดเนเจเซตปา โมโม ปาปา จิลืนาตเลเตเจแทตมีกะแกเลโปเลอาเร แทตมีกะแกเลโปเลอาเร
ม่วนใจ บ่น้อยแดนดงดอกไฟ อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตข้ามเมืองบุญเมืองไทย แต่ เน ดอกไม้ เบ่งบานหลายสี ดอกสารปี จุมปี กับสอยกุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อนดอกบัวระหง เอื้องพึ่งเอื้องแส บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัวระวง กาลงจางนา จางแดงตายเฮิน อื้อเงินดอกเต่า ตะเคียนดูเน้น อื้อแสน อื้อสา พึ่งปูมิน บินสอดไปมา สอดไฟมาลา แวดม่านใส่ยอ ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจบ่น้อยแดนดงดอกไฟ อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตข้ามเมืองบุญเมืองไทย แต่